เมื่อคืนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ HBO ก็ปล่อยตัวอย่างแรกของ House of the Dragon Season 3 มาให้เราดูกันแล้วค่ะ ปล่อยมาก่อนที่ A Knight of the Seven Kingdoms จะจบ เรียกว่าแฟนๆ กำลังอินกับจักรวาลนี้เต็มที่ เป็นจังหวะที่ดีจริงๆ มาพร้อมกับประกาศว่าซีซั่น3 จะมาเดือนมิถุนายนนี้แล้ว ว้าวว้าว ตอนแรกนึกว่าจะมาประมาณสิงหาซะอีกนะคะ ก็ถือเป็นข่าวดีจะได้ดูเร็วขึ้น มีภาพแรกออกมาเป็นเรนิราอยู่ในดงดาบที่เหมือนจะเป็นดาบจากบัลลังก์เหล็กนะคะ เอาแล้วจะได้ครองบัลลังก์หรือยัง คำบรรยายบอกว่า from fire comes darkness ไฟเป็นผู้สร้างความมืด ความหมายก็งงนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ รอดูไปก่อน แวบแรกที่ดูตัวอย่างต้องบอกว่าตื่นมังกรมาก ไม่ได้เห็นมังกรมานานนะคะ มังกร มังกร มังกรเยอะมาก Caraxes Moondancer Vhagar Tessarion Vermax มากันเพียบ สมเป็น House of the Dragon จริงๆ เย่คลิปนี้เราจะมาค่อยๆดูกันไปทีละฉากไปพร้อมๆกันนะคะ แต่จะไม่มีสปอยแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง ใครจะคอมเมนต์ก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์สปอยนะคะ เผื่อมีคนที่เขายังไม่รู้เนื้อเรื่อง ก่อนจะเริ่มขอย้อนไปเล่าเหตุการณ์ในซีซั่น2เพื่อกระตุ้นความทรงจำกันหน่อย เอกอนที่ถูกไฟของเวกาและก็เอมอนเผาทำลายก็อาการสาหัสมาก นอนติดเตียงอยู่ แต่ลาริสตีนแปเข้ามาคุยด้วยแล้วก็ชักจูงให้หนีออกจาก King's Landing เพราะว่ากลัวอันตรายจากคนใกล้ตัวอย่างเอมอนที่กำลังคลั่ง เพราะว่าเพิ่งจะเห็นกับตามาว่าเรนิราได้ผู้ขี่มังกรเพิ่มขึ้นหลายคน ลำพังแค่เอมอนและเวกาก็คงจะสู้ไม่ได้เนาะ เอกอนก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องยอมหนีตามไปด้วยค่ะ ฝ่ายเขียวแยกกันไปคนละทาง คริสตันโคลเดินทางไปฮาเรนฮาว ลาริสพาเอกอนหนี ไทแลนด์ไปหากองทัพเรือ อลิเซนถูกไล่ออกจากสภาเล็ก เอมอนก็ไม่ค่อยจะเหลือใครแล้วค่ะ เฮเลนาก็ไม่ยอมร่วมรบด้วย แถมยังขู่ว่ามองเห็นความตายของเอมอนมาแล้ว เจเซริสลูกชายคนโตของเรนิราไม่พอใจกับการที่มีผู้ขี่มังกรที่ไม่ใช่ทาร์แกเรียนแท้เพิ่มขึ้น เพราะว่าปมในใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกบ้านสตรองไม่ใช่ทาร์แกเรียนแท้เหมือนกัน เจสก็กลัวว่าตัวเองจะหมดความสำคัญลงนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะเป็นรัชทายาทลำดับหนึ่งของเรนิรา ซึ่งก็มีมูลอยู่นิดๆค่ะ เพราะว่าอย่างตอนที่เรนิราจะไปฮาเรนฮาว เธอก็เรียกให้แอดดัมไปด้วย ไม่ได้ให้เจสไปนะ เรนิราก็ดูจะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกนั่นแหละ แต่สำหรับเจสมันดูเหมือนเรนิราไม่ไว้ใจเขา เรนิราสั่งให้ดราก้อนซีที่เพิ่งจะได้ขึ้นขี่มังกรมาใหม่ๆ ให้บินไปที่โอลด์ทาวน์แล้วก็แลนิสพอร์ต เพื่อจะสั่งสอนไม่ให้สองเมืองนี้ลุกขึ้นสู้ เป็นการข่มขู่คนที่จะมาเป็นผู้สนับสนุนของฝ่ายเขียวก็คือการตัดกำลังของเขาเอาไว้ก่อนนี่แหละ ฝ่ายเดมอนที่อยู่ที่ฮาเรนฮาลก็ถูกอลิสริเวอร์นางแม่มดพาไปสั่งสอนนะคะ ให้เห็นภาพจากการสัมผัสต้นเวียวูด เดมอนอาจจะไม่เข้าใจความหมายของภาพมากมายที่เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ คนที่จะต้องครองบัลลังก์เหล็กไม่ใช่ตัวเอง แต่คือเรนิรา เป็นอันจบเดมอนและภาพหลอนที่เป็น side quest ของเขาเนาะ เดมอนรวบรวมกำลังพลเอาไว้ได้เยอะแล้วนะคะ พอเรนิราไปถึงก็ถามว่าจะเอายังไงกันแน่ จะร่วมมือกับเธอหรือว่าจะประกาศตัวเป็นกษัตริย์อีกคน เดมอนก็ชิงคุกเข่าประกาศสวามิภักดิ์แล้วก็ยกกองทัพทั้งหมดนี้ให้กับเรนิราทันที เป็นสามีดีนะคะ รู้งาน สุดท้ายค่ะ อลิเซนมาหาเรนิราที่ดราก้อนสโตน สองคนนี้เจอกันครั้งล่าสุดที่ The Great Sept ตอนที่เรนิราปลอมตัวไปคุยกับอลิเซนแต่ถูกปฏิเสธ ครั้งนี้กลายเป็นอลิเซนเองที่มาขอสงบศึกนะคะ เธอก็เป็นห่วงเฮเลนาแล้วก็เจเฮราหลานสาว อยากจะหนีออกไปใช้ชีวิตสงบสุข แล้วก็เสนอที่จะเปิดประตูเมืองเอาไว้ให้ แล้วก็ยอมแพ้ด้วยนะ แม้ว่าจะรู้ว่าเอกอนและเอมอนคงจะต้องตาย เป็นการเคลียร์ใจกันครั้งสุดท้ายระหว่างเพื่อนสองคน และเราก็จบซีซั่นไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาเริ่มดูตัวอย่างกันดีกว่า เริ่มแรกเราจะเห็นอลิเซนเดินกลับเข้ามาที่ Red Keep แล้วก็เข้ามาที่ห้องโถงบัลลังก์เหล็กนะคะโซคิดว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากฉากจบของซีซั่น2เลย ดูสีชุดยังเป็นสีฟ้าชุดเดิมก็คือเพิ่งจะกลับมาจากที่ไปเจอเรนิราที่ Dragonstone พอเข้ามาปุ๊บก็เจอกับเอมอนที่นั่งรออยู่ เอมอนตาเดียวลูกชายคนรองตอนนี้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนเอกอนที่ถูกไฟมังกรเผาที่เขามาว่าราชการเองไม่ได้ เอมอนก็ดูสบายมากบนบัลลังก์เหมือนอยากจะนั่งมานานนะคะ ที่มือขวาของเอมอนมีดาบแบล็กไฟอยู่ ดาบนี้จริงๆก็เป็นของเอกอนแต่ว่าถูกเอมอนยึดมานี่แหละ เอมอนถามอลิเซนว่าไปไหนมานะคะ ก็รับรู้ถึงความผิดปกติแล้วแหละ ไม่รู้ว่าอลิเซนจะตอบอย่างตรงไปตรงมาแค่ไหนว่าไปเดียวกับเรนิรามา อลิเซนบอกเอมอนว่าอีกไม่นานเรนิราจะต้องส่งมังกรตัวใหม่ของเธอมาที่นี่ และทุกอย่างก็จะต้องจบลง อันนี้ไม่น่าจะเป็นการวางแผนซ้อนแล้วนะ น่าจะเป็นการเตือนหรือว่าจูงใจให้เอมอนยอมแพ้ แต่ดูหน้าเอมอนสิ จะยอมไหมล่ะหน้าแบบนี้ ตัดภาพมาที่ Dragonstone ค่ะ เรเนราเรียกประชุมสภาเล็กของตัวเอง แล้วก็บอกกับสภาเล็กว่าอลิเซนได้มาหาเธอที่ Dragonstone นี้ แล้วก็ตกลงจะยอมเปิดประตูเมือง ยอมให้เรเนราเข้าไปยึดเมืองได้แต่โดยดี คุณปู่ด้านซ้ายก็คือคุณปู่เคลติกา ส่วน Queensguard คนขวาที่ยืนอยู่ก็คือลอเรนต์มาแบรนที่อยู่กับเรเนรามาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะคะ แต่ก็มีเสียงเจเซริสพูดเตือนไม่ให้เธอเชื่อใจอลิเซนอีก ซึ่งเราก็เห็นด้วยกับเจสนะ ไอ้ความเชื่อใจกันไปกันมาแล้วก็เข้าใจผิดกันใหม่หลายรอบเนี้ย มันทำให้ผู้หญิงสองคนนี้ตีกันมาเยอะมาก แต่ก็เข้าใจเรนิราด้วย เพราะว่าอลิเซนเป็นเพื่อนที่รักที่สุดมาตั้งแต่เด็ก ใจหนึ่งมันอยากเชื่ออยู่แล้ว อีกใจก็คือไม่อยากให้มีการสู้เพื่อฆ่ากันเพิ่มอีก ความหวังว่าอลิเซนจะทำตามที่พูดก็เลยเพิ่มทวีคูณ และเดมอนก็ทำหน้าสงสัยเหมือนกันกับเจสค่ะ มามังกรตัวแรกที่เราเห็นก็คือ Moon Dancer ของเบลล่าคู่หมั้นของเจเซริสนะคะ เราเคยเห็นคู่นี้มาแล้วตอนที่เบลล่าขี่มังกรลาดตระเวนจนไปเจอกับแก๊งของคริสตันโคลแล้วก็เกวนไฮทาวเวอร์ แต่ดูทรงรอบนี้น่าจะไม่ใช่แค่การลาดตระเวน น่าจะอยู่ในระหว่างการต่อสู้เลยแหละ ทรงผมของ Moon Dancer ก็อย่างพังร็อกชอบมากนะคะ ชอบมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้ว มาดูทางเอกอนกันบ้างค่ะ เราได้เห็นเอกอนอยู่ 2-3 ฉากนะ เอกอนที่หนีออกจาก King's Landing มาพร้อม Larys Strong ตอนนี้ก็เดินได้แล้ว แข็งแรงขึ้น สภาพดีกว่าตอนที่ถูกเมสเตอร์เลี้ยงไข้เอาไว้มาก นี่ขนาดโดนเผาทั้งตัวแล้วยังรอด แต่ว่านี้เดินอยู่ที่ป่าไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราก็ได้ยินเสียงพูดว่ากษัตริย์สละราชสมบัติแล้ว จริงๆเอกอนก็ไม่เชิงว่าสละแล้วนะ แค่หนีภัยออกมาก่อน อันนี้ก็เอกอนเหมือนกันค่ะ กำลังแทงใครก็ไม่รู้ว่าเจ็บหนักขนาดนี้ยังสู้ไหวอีกก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะ ถ้ามองดูดีๆ ด้านซ้ายนี้จะเหมือนเป็นรถหรือว่าเกวียน เอกอนน่าจะเพิ่งลงมาจากเกวียนที่ใช้นั่งเพื่อหนีออกจาก King's Landing ไปหรือเปล่า อันนี้ซีนสุดท้ายของเอกอนนะคะ เป็นเอกอนที่แหงนหน้ามองเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนจะอยู่บนท้องฟ้า ถ้าเดาเลยก็เดาว่าเห็นมังกรค่ะ แต่มังกรตัวไหนนี่ไม่รู้จริงๆ อันนี้ก็เป็นแผนการรบ ไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหนนะคะ ดูไม่ออก ดูออกแค่ว่าชิ้นที่วางอยู่อันนี้เป็นมังกร มาอีกตัวแล้วค่ะ Tessarion the Blue Queen ราชินีสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นมังกรของเดรอน ลูกชายคนสุดท้องของอลิเซนต์ ในซีซั่น2นี้เราก็ยังไม่ได้เจอกับเดรอนนะคะ แต่ว่าเขาเคยถูกพูดถึงมาแล้ว ตอนที่เกวนไฮทาวเวอร์มาถึง King's Landing อลิเซนก็ถามไถ่ถึงเดรอนลูกชายที่ถูกแยกเอาไปเลี้ยงที่โอลด์ทาวน์ ซึ่งเกวนก็ตอบว่าเดรอนเนี่ยเป็นเด็กดี ตัวเทสเซเรียนก็สีน้ำเงินสมมงสมชื่อ The Blue Queen มาก เพิ่งจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ก่อนหน้านี้เรามี The Red Queen ก็คือมังกรเมลิสของเจ้าป้าเรนิสที่เป็นสีแดงทองแดงสวยสง่า แต่สองคนนั้นเขาตายไปแล้วอะเนาะ ก็จะเหลือแค่ Blue Queen แต่ซอบว่าถ้าเทียบกับ Red Queen แล้วเทสเซเรียนยังหรูหราไม่เท่านะคะ ในรูปนี้ก็ไม่มีคนขี่ เราก็ยังไม่ได้เห็นแดรอนอยู่ดี น้องจอดอยู่หน้าเต็นท์สีเขียวๆของค่ายทหารไฮทาวเวอร์ค่ะ มีเสียงพูดว่ารุ่งอรุณใหม่กำลังมา พร้อมกษัตริย์ที่ยังไม่แปดเปื้อน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร แต่จ๊อบเดาว่าน่าจะเป็นเสียงของแดรอนนะ ส่วนคนนี้ค่ะ ดูจากชุดเกราะก็รู้ว่าเป็นไฮทาวเวอร์ คนคนนี้ก็คือออมุนไฮทาวเวอร์ เป็นลูกชายของโฮเบิร์ตไฮทาวเวอร์ พี่ชายของออตโต เจ้าชอบความผ้าคาดสีเขียว ดู high-end มาก ชวนให้นึกถึงเกราะของไทวินแลนนิสเตอร์ที่มีผ้าคาดแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าของไทวินเป็นสีแดง ด้านหลังของออมุนก็คือกองทัพไฮทาวเวอร์ล้วนๆเลยค่ะ ต่อไปคุณป้ามาแล้ว ป้าเวกาเผาใครก็ไม่รู้นะคะ คนถูกเผาไฟลุกกันหลายคน ไม่รู้ว่าเอมอนอยู่บนหลังคุณป้าไหมนะ มองไม่เห็น แล้วก็มาแล้วค่ะ เดมอนท่านอา Rogue Prince ของเราอยู่ในสนามรบนะคะ ได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่สักที มีรูปเสียบรูปฉึกอะไรหลายอย่างเลย เดมอนจะได้เดือดแน่นอน หมวกเกราะของเดมอนตรงสันจมูกนี้เป็นหัวมังกรด้วยนะคะ และท่านอาก็พูดว่าเจ้าเป็นราชินีแห่งมังกร เจ้ามีอำนาจเด็ดขาดในมืออยู่แล้ว สายอวยเมียต้องยกให้ท่านอาเขานะคะ ภาพนี้ก็เป็นเดมอนกำลังสู้กับ Kingsguard ของฝ่ายอลิเซนสักคน ส่วนนี้เป็นเดมอนบนหลังคาแร็กซิสค่ะ ในที่สุดคาแร็กซิสก็จะได้มีฉากแอคชั่นบ้าง ไม่เอาแค่ยืนขู่เฉยๆแล้วนะ น้องน่ารักอะรักน้อง แต่มุมนี้มองไม่เห็นคอยาวๆเลย อยากได้มุมอื่นเพิ่มนะคะ คิดถึงคอของน้องนั่นแหละ กองทัพเรือของเวลาริออนกำลัง in action ถูกธนูปักข้างเรือเพียบ คอลิสก็เครียดมากๆค่ะ ซูมหน้าใกล้จนเราเห็นลายม้าน้ำบนหมวกเกราะของคอลิสเลย ชอบอ่ะ อันนี้เป็นคอลิสกำลังแหงนมองอะไรบนฟ้า มังกรแหละ อะไรจะมาบนฟ้านอกจากมังกรเนาะ และนี่ก็คืออลิน of Hull นะคะกำลังสั่งการบนเรืออลินเป็นพี่ชายของอลัน of Hull Dragon Seed คนที่ขี่มังกรได้อลินคือคนที่ไม่อยากยอมรับว่าพ่อของตัวเองคือใคร แล้วก็คอยโกนผมสีเงินของตัวเองออก คนจะได้ไม่รู้ว่ามีสายเลือดวาลีเรียมาจากทางพ่อ ซึ่งก็คือคอลิสนะคะ นี่เลยต้นแบบการปลอมตัวแบบเนียนๆฉบับทาร์แกเรียน โกนมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็ไม่มีใครสงสัยเลยด้วย เราเจอคริสตันโคแล้วค่ะ กำลังเดินเท้าแบบไม่ใส่เกราะ ไม่ใส่เครื่องป้องกันอะไรเลย ก็น่าจะแค่เดินทางเฉยๆ ไม่ได้เตรียมตัวรบ คริสตันนั่งลงแล้วก็มองขึ้นไปที่ด้านบน แล้วก็มีภาพนี้โคตรเท่ เป็นมุม Bird's Eye View มองลงมา จะเห็นคริสตันนั่งอยู่ข้างๆรอยเท้ามังกร มังกรตัวไหนเนี่ยเท้าใหญ่มาก ตอกย้ำสิ่งที่คริสตันคิดเอาไว้เมื่อตอนจบของซีซั่น2นะคะ คริสตันตอนนั้นกำลังช็อกที่เห็นพลังทำลายล้างของมังกร ก็บอกเกวนว่าเมื่อมังกรร่ายรำผู้คนก็เหมือนกับฝุ่นใต้เท้าของพวกมัน นี่เขาก็มานั่งเป็นฝุ่นใกล้ๆรอยเท้าของมังกรนี่แหละค่ะ ถึงจะไม่ได้ใส่ชุดเกราะแต่ก็มีฉากสู้อยู่นะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นสนามรบเหมือนโดนซุ่มโจมตีอะไรอย่างนี้มากกว่า ทหารทาร์แกเรียนพร้อมรบอยู่หน้าบัลลังก์จ๊อบคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขียวนะคะ เพราะว่าชุดเขาเหมือนกับคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าตอนที่อลิเซนเดินเข้าเรดคีปดึงดาบขึ้นมาสู้กับใครเนี่ย อยู่ในโถงบัลลังก์เลยนะคะ ส่วนแก๊งนี้เป็นแก๊ง Winter's Wolves ค่ะ เราเห็นธงรูปหมาป่านะ Winter's Wolves ก็คือคนจากแดนเหนือที่ครีเกนสตาร์กลอร์ดแห่ง Winterfell สัญญากับเจเซริสว่าจะส่งมาช่วยบ้านดำ เราก็ได้เห็นพวกเขาแล้วแบบแวบๆตอนจบซีซั่น2นะ ตรงนี้มีความยกพลขึ้นบกนะคะ ใครเป็นใครไม่รู้ แต่ดูจากดาบโค้งๆแล้วจะนึกถึงทหารฝ่ายไทรอาคีไตรประมุขที่เคยสู้กับเดมอนตั้งแต่ซีซั่นแรก ตอนจบซีซั่น2 ไทแลนด์แลนิสเตอร์ได้รับมอบหมายจากเอมอนให้ไปขอทัพเรือจากไตรประมุขเพื่อมาสู้กับทัพเรือของเวลาริออน โดยที่มีข้อแลกเปลี่ยนว่าบัลลังก์เหล็กจะต้องยกสเต็ปสโตนให้เขา ก็คือฉากที่ไทแลนด์โดนล้อมวงให้ร้องเพลงให้สู้อะไรแปลกๆนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็น่าจะมาร่วมรบแล้ว นี้เป็นมังกรกำลังบินเลียบไปกับน้ำแล้วก็กองเรือ มองไม่เห็นธงก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรือของใครนะคะ แต่ตัดมาอีกภาพหนึ่งเป็นเจเซริสบนหลังเวอร์แม็กซ์แน่นอน เจเซริสตะโกนว่า Dracarys ก็คืออยู่ในระหว่างการรบนะคะ เอาแล้วจะได้เห็นเจสและก็น้องเวอร์แม็กซ์ในฉากแอคชั่นกันแล้วค่ะ สีหน้าของเรเนราตึงเครียดมาก ดูทรงผมดูชุดแล้วเหมือนจะเป็นฉากเดียวกับตอนเริ่มแรกนะคะ แต่ว่าสีหน้าต่างกันเยอะมากเลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนละวันหรือเปล่า เรเนราสีหน้าตึงเครียดอีกแล้ว ตึงตึงตึงทั้งซีซั่นแน่นอน เราจะเห็นเรเนราพยายามทุบประตูอยู่หลายครั้งนะคะ จ๊อบมองว่าน่าจะเป็นถูกขังเอาไว้ในห้อง แล้วพยายามออก เดาล้วนๆเลยนะ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะทุบทำไม แต่ที่น่าสงสัยมากกว่านั้นก็คือทำไมเรเนราถึงถูกขังเนี่ย อันนี้ก็เป็นไฟมังกรแล้วก็อัศวินสักคน ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน สุดท้ายเป็นเสียงของเดมอนพูดว่า นี่คือนาทีที่เจ้ากลายเป็นราชินี แล้วก็เป็นภาพของเรเนราน้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวดอีกแล้วค่ะ จริงๆ ถ้าพูดว่าเป็นราชินี จะแปลว่าสิ่งที่เรเนราหวังมาตลอดกำลังจะกลายเป็นจริงใช่ไหม แต่ทำไมใส่ภาพตอนร้องไห้มาให้มันขัดกับคำพูด หรือเพราะว่าการจะเป็นราชินีต้องแลกมากับความสูญเสียมากมายเหลือเกิน ก็มีตัวละครอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้เห็นนะคะ อย่างเช่น ออโต้ไฮทาวเวอร์ เกวนไฮทาวเวอร์ เฮเลนา ลุงไซมอนสตรอง เหล่าดราก้อนซีด แอดดัมออฟฮาว อัลฟเดอะไวท์ ฮิวแฮมเมอร์ เรนา เลดี้เจน แอริน มิสเรีย และน้องๆมังกรอีกหลายตัวที่ยังไม่มา ไซแร็กซ์ ดรีมไฟ ซีสโมก ซิลเวอร์วิง เวอร์มิทอร์ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยรอตัวอย่างตอนต่อไป ทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างแรกของ House of the Dragon Season 3 จ๊อบเดาๆว่าฉากที่เห็นทั้งหมดนี้มันน่าจะอยู่ในตอนต้นๆซีซั่นเลยนะคะ ไม่น่าจะอยู่ลึกไปถึง episode ที่ 4 episode ที่ 5 ถ้าเปิดซีซั่นมาไม่เดือด แฟนๆ ไม่ยอมแล้วแน่ๆ เพราะซีซั่น2 มาย้วยช่วงหลัง แล้วก็มีข่าวหนาหูมากเหลือเกินว่าคุณไรอันคอนดาล showrunner เอาใจออกห่างลุงจอร์จเลือกเส้นทางเป็นของตัวเอง ซึ่งถ้าเลือกเส้นเรื่องใหม่แล้วมันดีทุกคนก็คงจะชื่นชม แต่ถ้าเลือกออกมาแล้วไม่ดีอีกนี่โดนด่ายับแน่ เพราะว่าซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms เขาพิสูจน์มาแล้วว่าการเคารพต้นฉบับมากๆ ก็ทำออกมาดีได้นะคะ เป็นการกดดันทีมงานฝั่งนี้มากขึ้นไปอีก ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็รอดูก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจ แต่ว่าอยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้เริ่มดู A Knight of the Seven Kingdoms ให้เริ่มได้แล้วนะคะ วันจันทร์นี้จะเป็นตอนจบซีซั่นแล้ว และจะบอกว่ามันสนุกมาก ห้ามพลาด ห้ามพลาดเลย ส่วนซีซั่น2 ของ House of the Dragon นี้เขาบอกว่าจะมี 8 episode เหมือนซีซั่นที่แล้ว แต่ความยาวก็จะประมาณตอนละชั่วโมงไม่สั้นๆแบบ A Knight of the Seven Kingdoms นะคะ จุใจกว่าแน่นอน ใครตาดีมองเห็นอะไรนอกจากที่จ๊อบพูดถึงไปก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ จะย้อนตามไปดูด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน Westeros ค่ะ